ตลอดหลายวันที่ผ่านมาครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เป็นหนึ่งในนักเตะของลิเวอร์พูลที่ถูกพูดถึงมากที่สุดครับโดยเฉพาะในเกมแดงเดือดที่ผ่านมาหลังจากลิเวอร์พูลเนี่ยทำได้เพียงเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-2 ครับเพราะวันนั้นเทรนต์ดูเล่นแบบใจลอยไม่เป็นตัวเองถึงขั้นที่แฟนๆหลายคนนะครับมองว่าใจของเขาเนี่ยล่องลอยไปหามาดริดแล้วหรือเปล่าเพราะในเกมแดงเดือดที่ผ่านมานะครับเทรนต์ครับควรโดนเปลี่ยนตัวออกไปตั้งนานแล้วนะครับในเกมวันแดงเดือดตั้งแต่โดนนำ0-1 ตีเสมอ 1-1 หรือยิ่งตอนนำ2-1 ครับยิ่งควรเปลี่ยนออกอย่างยิ่งเพราะว่าเทรนต์นะฮะเสียความมั่นใจไปเลยครับหลังจากโดนปีศาจแดงเนี่ยบุกมาขึ้นนำแบบช็อกสาวกเดอะคอปเขาดูเล่นได้เป็นตัวเองครับจ่ายบอลไม่ได้เปิดบอลไม่ตรงเพื่อนยิ่งโดนเดียโก้ดาโลนะครับจัดทัวร์เผาใส่เนี่ยความมั่นใจก็ยิ่งหดหายกันไปใหญ่กล้องถ่ายทอดสดนะครับพยายามจับภาพแล้วจับภาพอีกครับจับให้เห็นสีหน้าของเทรนต์นะครับเต็มไปด้วยความกดดันโอเคครับตอนตามหลังหรือตอนที่ลิเวอร์พูลตีเสมอ1-1เนี่ยยังพอเข้าใจได้ครับเรื่องที่เก็บเทรนต์เอาไว้เพราะว่าเทรนต์เนี่ยอาจจะสร้างอภินิหารนะครับในการผ่านบอลสวยๆให้เพื่อนทำประตูแต่ว่าตอนนำ2-1สำหรับผมนะครับผมมองว่ามันเหมาะกับการเปลี่ยนเทรนต์ออกครับผมครับได้พูดในไลฟ์สดของขอบสนามนะครับก่อนที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะโดนตีเสมอ2-2ซะอีกนะครับเนื่องจากว่าเกมรับของเทรนต์เนี่ยมันแย่มากยืนหลุดตำแหน่งดวล 1-1 ก็แพ้ฉะนั้นครับไปซื้อใจนะครับส่งคอนเนอร์แบรดลีย์ลงมาเล่นเกมรับดีกว่าเพราะว่าตอนนั้นนะครับรูเบนอโมริมเนี่ยได้ทิ้งไพ่ครับส่งอเลฮันโดกานาโชเอาลงมาปั่นป่วนเทรนต์แล้วแต่สาเหตุหนึ่งครับสำหรับผมเองนะครับเชื่อลึกๆว่าที่สล็อตไม่ยอมเปลี่ยนเทรนต์ออกเนี่ยเป็นเพราะว่า1ครับเปลี่ยนแล้วเทรนต์จะออกลูกงอนไหม2ครับเปลี่ยนแล้วจะมีปัญหากับเทรนต์ภายหลังหรือเปล่ามันคาดเดาอะไรไม่ออกเลยครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับสัญญาฉบับใหม่เนี่ยยังตกลงกันไม่ได้มาดริดเองก็จ้องตาเป็นมันดังนั้นครับถ้าทำอะไรผิดใจไปเนี่ยเดี๋ยวเทรนต์ไม่ต่อสัญญามาเนี่ยมันจะแย่กันไปใหญ่นั่นคือสิ่งที่ผมคิดเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วสล็อตเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ผมอาจจะคิดไปเองคนเดียวเพราะบางทีครับแบรดลีย์อาจยังฟิตไม่ถึงเพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งหายเจ็บกลับมาจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงแต่วันนั้นครับการปล่อยให้เทรนต์ลงเล่นครบ90นาทีเนี่ยสำหรับผมนะครับมันถือว่าเป็นความผิดพลาดในเกมนั้นเลยครับเพราะว่าเทรนต์เนี่ยเสียความมั่นใจไปแล้วตั้งแต่นาที50 กว่าๆถึงขั้นที่รอยคีนนะครับด่าเลยนะว่าพวกเราเนี่ยกำลังพูดถึงเทรนต์ที่ย้ายไปอยู่กับมาดริดใช่ไหมแต่ถ้าเทรนต์เล่นเกมรับแบบนี้อยู่กับทานมิโลเวอร์ก็พอแล้วสถิติของเทรนต์นะครับตลอด 86 นาทีนะครับในเกมแดงเดือดผ่านบอลสำเร็จ 76% ครับแท็กเกิล0ครั้งตัดบอล0ครั้งมันเป็นสถิติเกมรับที่แย่มากๆครับแฟนบอลหลายคนเนี่ยมองว่าใจของเขาลอยไปหามาดริดแล้วหรือเปล่ากระแสย้ายทีมเนี่ยมันมีมากขึ้นเรื่อยๆครับทำให้เทรนต์เนี่ยเสียสมาธิไปมากแค่ไหนจริงๆมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายนะครับสำหรับเทรนต์เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเทรนต์เองโอ้โหได้รับคำชมอย่างมากเลยครับจากการจ่ายบอลอย่าง world class ในเกมที่ลิเวอร์พูลไปถล่มสเปอร์มา 6-3 แต่ฟุตบอลก็แบบนี้แหละครับมันเปลี่ยนแปลงในทุกเวลาล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลก็โดนแก้แค้นครับแพ้กับสเปอร์ไป 0-1 เรียกได้ว่าปี 2025 เนี่ยยังชนะใครไม่ได้เลยฉะนั้นต่อจากนี้ครับมันจะเป็นสิ่งที่เทรนต์นะครับต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับมันไม่ใช่การพิสูจน์เรื่องฝีเท้าแล้วครับมันเป็นการพิสูจน์ว่าเขาเองเนี่ยยังมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลมากแค่ไหนเขา ต้องการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับลิเวอร์พูลมากเพียงใดแบบที่เขาเคยบอกอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ว่าอนาคตของเทรนต์นะครับจบซีซั่นเนี่ยจะอยู่ต่อหรือจะย้ายทีมไปอยู่กับมาดริดนะฮะแต่ในเมื่อตอนนี้ครับเขายังเป็นเด็กหงส์อยู่ดังนั้นครับเทรนต์ต้องทำให้เห็นว่าจิตวิญญาณของเขายังคงเต้นเป็นลิเวอร์พูลอยู่เหมือนเดิมครับและนี่คือจารย์ฮายกระจายเรื่อง EP นี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและหวังว่าเทรนต์จะเลือกอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปนะฮะสวัสดีครับ